เก่งมาก
นะคะ ก็จะดำน้ำนะครับ
อืม โอเคนะครับดำน้ำอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวก็เตรียมพักขึ้นได้เลย รอบนี้ก็ใส่ชุดนอนได้แล้วนะลูกโอเคนะครับ
อยากเล่นนานๆไปเลย
อืมต้องพอดีพอดีลูก
แล้วสนุก
นานเกินมันชื้นปอดลูก
3
สองหนึ่ง
ก็เดี๋ยวอีกแป๊บนึงนะครับจะทำคลิปอีกสัก10 นาที นะครับ เพราะผมชอบเล่นน้ำมือก็ยังไม่ค่อยซีดเท่าไหร่
ไหน
ครับ
ไหน
ก็ซีดนิด
ไหนไหนไหนบอกไม่สิ
นิด
อ่ะเร็ว เหลืออีก 2 นาทีสุดท้าย
ใส่แว่น ลืมใส่แว่นครับ
2 นาที2 นาทีว่ายไป
ไม่จะทำคลิปนั้น
ว่ายไปว่ายกลับสามรอบ
โอเค
โอเค
จะดำมั่งจะลองว่ายน้ำไปทางนู้นแล้วก็ดำน้ำกลับมา
เดี๋ยวคืนนี้จะได้ดูดาวไงได้ขึ้นไปดูดาวได้ดูกล้องดูดาวจะดูไหม ไม่งั้นอดนะไม่งั้นอดนะ
คือดีนะครับ เตรียมตัว ผมก็จะดำน้ำ แล้วก็จะขึ้นมาหายใจสักนิดหนึ่งนะครับ1 2
อ่ะ
ขอดำน้ำเล่นๆคนเดียว เอามา จะดำน้ำเกือบสุดแล้วผมก็จะว่าย
อ้าว หนึ่ง หนึ่งนาทีสุดท้าย
โอเค 2
ปุ๊กปุ๊กปุ๊กอะไรไหม้ป่ะปุ๊กปุ๊ก อะไรไหม้ป่ะควันขึ้นป่ะ
จะทำฟองให้ทุกคนดูนะครับ เห็นฟองไหมครับน่ะ
เห็นครับ
เห็นไหมเอาใหม่จะไม่ใส่แว่นนะจะหลับตา